นี่คือหกละ
สวัสดีครับวันนี้มารับประทานอาหารเย็นนะครับ
12 ล้าน
อะไรนั่งอะไรนั่ง
มากับ
คอละ
ญาตินะครับ พี่ๆน้องๆกันนะครับเนาะรับประทานอาหารเย็นวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สลัดเนาะ ว่ามีต้มยำปลาคังแล้วก็
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นนะครับ
อาหารยังมาไม่ครบ
อันนี้ก็
อาหารยังมา
ข้าวนะครับข้าวสวยนะครับ
อาหารยังมาไม่ครบ
ครับ
สมุนไพรยังไม่มา ว่าไงคะอาหารยังไม่ครบ
อาหารก็ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งครับเนาะยังไม่ครบนะครับ เอาละครับลงมือ รับประทานอาหารกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวรออีกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ทานไปเรื่อยกันนะครับ
ได้กินได้กี่อย่าง
อะไรตัก
ตั้งเลย
ถ้วยไข่ถ้วยมันอะไรเป็นคนสองเสิร์ฟอาหารปลาต้ม
ป่านะ
นักเสิร์ฟนักเสิร์ฟ
มาเลยครับมาเลยครับ
แม่ค้าขายครับ ห้วยเราข้างหู
จังว่าแต่ว่า
นี่บริเวณโดยรอบร้านอาหารนะครับ
งานมันส่งในถึงพุทธบาหอม
เอาไปคุณสู
เดี๋ยวถ้ามีงานอย่างนามานะ มีก็เรามันดี เปิดไปจอยพระหาด จดกันแล้วเนี่ยไม่นั่งก็ไปรวม
มีที่โต๊ะนั่งด้านบนนะครับ
คุณสมพงษ์มัดพริก
โน้นตรงนี้นะครับ ครบหมด
ไม่ได้ส่งสมบูรณ์ด้วยกันค่ะ
คุณสมพงษ์เอาไป ป้านายเอาคุณมากัน
ต้มยำปลาคัง
มาแล้วปลามาแล้วเอาตรงไว้ตรงกลางหน่อย เอาหม้อออกมาหนอกหน่อยมันจะได้สวยงามหน่อย
นี่ก็เป็นสลัดนะครับ
เอาข้างเอาพัดน้ำมันเส้นเข้ามาในเนี่ยอะไรจะได้ไหน
มาแล้ว
ไปบ้าง
นี่ครับ
เอาปลาเข้ามา
ยำวุ้นเส้น
สวยมาก
นี่
ปลาสมุนไพรอะไรนะ
ปลาสมุนไพรนะครับ
อะไรหนังคน เอาไทย
สองสามหันหน้ามองกล้องครับผมหันหน้ามองกล้องครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะ น่ากินจังเลย
ต้มยำ
น่าทานทุกอย่างเลยนะครับ อาหารวันนี้นะครับ นี่ครับ
ได้ห่ม
ยำวุ้นเส้นนะครับ
ได้ไรหนังไทย
นี่ ปลาสมุนไพรนะครับ
อ๋อไทยกับมือ
ต้มยำนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ